เงินทองต้องวางแผนพอดแคสต์ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กับเกตุ พิชญาภัฐฐ์ที่ปรึกษาทางการเงิน AFPT
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองต้องวางแผนค่ะ EP นี้นะคะเกดก็จะมาพูดถึงเรื่องของประกันสังคมค่ะ หัวข้อนะคะคือว่าหากคุณต้องลาออกจากงานนะคะ คุณต้องจัดการยังไงกับประกันสังคมแล้วก็กองทุนชราภาพของคุณค่ะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะมีภาวะของการที่ต้องออกจากงานนะคะ อาจจะ เกิดการออกจากงานจากภาวะความไม่มั่นคงทางการเงินของนายจ้างนะคะ หรือว่าเราอาจจะเจอ disruption ต่างๆนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยทักษะในการทำงานก็เปลี่ยนไป ความต้องการในตลาดแรงงานก็เปลี่ยนไปนะคะ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะ ที่ งานที่ทำอยู่แผนกที่ทำอยู่ อาจจะไม่มีความจำเป็นต่อองค์กรแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้อง ออกจากงานนะคะ ซึ่งการออกจากงานนี้เนี่ยเราก็อาจจะออกมาพักชั่วคราวนะคะ แล้วก็หางานใหม่ หรือบางคนก็เปลี่ยนไปทำงานอาชีพอิสระไปเลย เป็นฟรีแลนซ์ไปเลยนะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการไปเลย ก็มาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องออกจากงานแล้วเนี่ย ประกันสังคมที่เราส่งอยู่เนี่ย เราต้องจัดการยังไงกับมันบ้างค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าประกันสังคมถือว่าเรียกว่าเป็นสวัสดิการ ที่เป็นเครื่องมือในการวางแผนเกษียณเครื่องมือหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าประกันสังคมเวลาเราสมทบไปเนี่ยมันมีเรื่องของกองทุนชราภาพด้วย เป็นหนึ่งในเครื่องมือในการวางแผนเกษียณด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งประกันสังคมสมาชิกประกันสังคมข้อมูล อัปเดตนะคะ ล่าสุดในจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ เมื่อ 15 กรกฎาคม 2563 นะคะ มีสมาชิกประกันสังคมอยู่ทั้งหมด ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 16 ล้านคนนะคะ 16 ล้านคนก็จะแบ่งเป็น 3 มาตรานะคะ มาตรา 33 39 และ 40 นะคะ มาทบทวนกันสักนิดนะคะ มาตรา 33 เนี่ย มีผู้ประกันตนในระบบอยู่ประมาณ 11.2 ล้านคนนะคะ แล้วก็มาตรา 39 มีผู้ประกันตนในระบบอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านนะคะ มาตรา 40 มีผู้ประกันตนในระบบอยู่ 3.3 ล้าน ทั้งหมดเนี่ย 16 ล้านคน ก็ถือว่าใน 70 ล้านคนเนี่ย เรียกว่าเป็น ประชากรส่วนใหญ่ดีกว่านะคะ เพราะว่าอย่างข้าราชการกบข.เนี่ย ก็จะมีแค่ประมาณ 1 ล้านคนนะคะ ส่วนข้อมูลของ Provident Fund หรือ RMF ที่การเก็บเงินในการเกษียณก็น่าจะอยู่ประมาณหลักล้าน แค่หลักล้านนะคะ ล้านต้นๆอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะมองว่า ประชากรไทยส่วนใหญ่นะคะในระบบของการเก็บออมเพื่อการเกษียณอายุในภาคบังคับนะคะในภาคอิสระก็คือแล้วแต่แต่ละคนนะคะไม่มีข้อมูลจับได้แต่ในภาคบังคับเนี่ยเงินส่วนใหญ่ประชากรส่วนใหญ่ก็อยู่ในประกันสังคมนะคะซึ่งเงินเก็บออมในกองทุนบำนาญชราภาพของประกันสังคมนะคะในมาตรา 33 เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของเราสมทบแล้วก็นายจ้างสมทบให้นะคะส่วนมาตรา 39 ก็คือว่าเป็นผู้ประกันตนที่เคยอยู่มาตรา 33 มาแล้วเกิน 12 เดือนนะคะแล้วออกจากมาตรา 33 สามารถสมัครเข้า 39 ได้ภายในระยะเวลา 6 เดือนนะคะซึ่ง เมื่อเข้าสู่มาตรา 39 แล้วเนี่ยการสมทบเงินแล้วก็นับอายุการสมทบในกองทุนชราภาพก็นับต่อเนื่องจากตอนอยู่ 33 นะคะส่วนมาตรา 40 เป็นสำหรับคนที่ทำงานอิสระนะคะทำงานอิสระไม่เคยอยู่มาตรา 33 มาก่อนสามารถสมัครเข้ามามาตรา 40 ได้นะคะซึ่งเงินสมทบใน 40 เนี้ยจะไม่ได้มีค่ารักษาพยาบาลแต่ว่าเป็นเรื่องของค่าชดเชยนะคะค่าชดเชยในการเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิตนะคะแล้วก็มีการสมทบเข้ากองทุนชราภาพด้วยจากมาตรา 40 แต่ว่าจะรับเป็นเงินบำเหน็จ นะคะ ทีนี้เนี่ย คนที่เคยอยู่ 33 นะคะคนที่เคยอยู่ 33 แล้วไม่ได้เข้า 39 ภายในระยะเวลา 6 เดือนแล้วอยากที่จะเข้ามาเก็บออมเงินในประกันสังคมหรืออยากได้สิทธิประโยชน์นะคะของมาตรา 40 สามารถสมัครได้นะคะ 40 เนี่ยจะเป็นทั้งคนที่ อิสระไม่เคยทำอยู่ใน 33 มาก่อนกับคนที่เคยอยู่ 33 แต่ไม่ได้เข้า 39 ภายใน 6 เดือนก็สามารถสมัครเข้ามา 40 ได้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะก็มาดูนะคะในวันนี้ในคลิปนี้ก็จะเจาะในเรื่องของกองทุนชราภาพเป็นหลักนะคะก็คือจะมีคำถามว่าถ้าเราส่งมาตรา 33 มาแล้วเราต้องออกจากงาน เราอยากได้ค่ารักษาพยาบาลต่อเราควรจะสมัคร 39 ต่อไหมนะคะเพื่อได้ค่ารักษาพยาบาลแต่ก็มี บางคนทักท้วงกันมาว่าถ้าอยู่ 33 แล้วสมัคร 39 ต่อทำให้เวลาจะรับเงินบำนาญนะคะจะรับเงินบำนาญที่ยอดน้อยลงเพราะฐานการคิดอยู่ที่ 4,800 บาทนะคะวันนี้เกดก็จะมาแนะนำให้แล้วกันนะคะเป็นแนวทางในการพิจารณาว่าถ้าเราออกจากงานนะคะที่มาตรา 33 แล้วเราควรจะสมัคร 39 ต่อไหมนะคะหรือถ้าวันนี้ใครที่มาดูคลิปนี้ แล้ว วันที่ออกจาก 33 ก็ไม่ได้สมัคร 39 ต่อวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในระบบการสมทบเงินประกันสังคมเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วที่ฉันเคยอยู่มาตรา 33 มาล่ะฉันจะรับเงินกองทุนชราภาพได้จากตอนที่ฉันเคยสมทบได้อย่างไรนะคะในคลิปนี้ก็จะพูดถึงด้วยเช่นกันค่ะมาเริ่มกันเลยต่อกันเลยนะคะ ก็คือว่า ในการสมทบเงินนะคะทวนนิดนึงเนาะถ้าเราอยู่มาตรา33นะคะเราจะสมทบเงินที่ 5% ของเงินเดือนนะคะสูงสุดไม่เกิน750บาทต่อเดือนก็คือคิดจาก 5% ของ 15,000 อันนี้คือฐานสมทบนะคะแล้วก็มีนายจ้างสมทบก็แปลว่าเงินสมทบจะเป็นเงินของเราเนี่ย750บาทเป็นเงินของนายจ้าง750บาทเดี๋ยวขออนุญาตคิดที่ 15,000 แล้วกันนะคะเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนอาจจะน่าจะมีรายได้เกิน 15,000 อยู่แล้วแต่ว่าในระบบประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะลิมิตอยู่ที่ 15,000 คนทั่วไปก็จะคุ้นเคยคำว่า 15,000 นะคะแปลว่าเราจ่าย750นายจ้างจ่าย750สมทบเข้าไปนะคะโดยที่เงิน750บาทของเราเนี่ย มันไม่ได้ไปเป็นกองทุนค่ารักษาพยาบาลหรือชดเชยการเสียชีวิตอะไรอย่างเดียวนะคะมันจะมี เรื่องประกัน ว่างงานเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพชราภาพเสียชีวิตนี่คือสิทธิประโยชน์ของมาตรา33นะคะแต่ว่ามันจะเข้าไปสมทบในกองทุนชราภาพใน750บาทเนี่ยคือ450บาท นะคะอยู่ในกองทุนชราภาพนะคะส่วนมาตรา39เนี่ยจะสมทบอยู่ที่432บาทต่อเดือนนะคะนี่คือมาตรา39ส่วนมาตรา40เนี่ยจะมี3ทางเลือกนะคะทางเลือกที่1คือ70บาทต่อเดือนทางเลือกที่2คือ100บาทต่อเดือนทางเลือกที่3คือ300บาทต่อเดือนนะคะใครอยาก อ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็จะแปะลิงก์ของบทความในเว็บไซต์นะคะก็จะมีภาพประกอบอธิบายการพูดในคลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะแทรกภาพด้วยก็ไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้เมื่อคุณออกจากงานนะคะสิ่งแรกที่แนะนำให้ต้องทำเลยนะคะก็คือว่าไปขึ้นทะเบียนว่างงานค่ะต้องขึ้นทะเบียนว่างงานเนี่ยภายใน30วันนะคะนับจากวันที่ว่างงานบางคนไม่รู้พอคือจริงๆเราว่างงานบางครั้งอาจจะเป็นถ้าเราลาออกแบบตั้งใจมันก็มีการเตรียมตัวมาอย่างดีหาข้อมูลใช่ไหมคะแต่บางคนอาจจะถูกให้ออกกระทันหันอะไรเงี้ยได้เงินชดเชยอะไรก็ว่าไปแต่ว่าสภาวะจิตใจเราความวุ่นวายนั้นเราก็จะไม่พร้อมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะคะก็ต้องหางานใหม่หรือไปแก้ปัญหาต่างๆนะคะอย่าลืมเรื่องนี้นะคะเรื่องของไปขึ้นทะเบียนการว่างงานนะคะทีนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าต้องรอให้นายจ้างออกหนังสือรับรองให้ประกันสังคมบอกว่าให้ไปแสดงตนตัวเราอะค่ะไปแสดงตนเลยขึ้นทะเบียนว่างงานเอาไว้เลยนะคะยังไม่ต้องรอเอกสารนายจ้างก็ได้ตามมาทีหลังได้แต่ว่าตัวเราเนี่ยต้องไปขึ้นทะเบียนการว่างงานภายใน30วันนับจากวันที่ว่างงานนะคะเพื่อขอรับเงินชดเชยการว่างงานค่ะ นะคะเพื่อขอรับเงินชดเชยการว่างงานก็โดยทั่วไปก็จะได้ 50% ของเงินเดือน 15,000 ถ้าเกิดเบสเงินเดือนที่ 15,000 นะคะถ้าเราสมทบมาที่ราคานี้ก็เดือนละ 7,500 นะคะก็จะได้เงินกรณีว่างงานชดเชยการว่างงานเนี้ยอยู่ที่6เดือนนะคะอยู่ที่6เดือน ก็จะมีลิงก์แปะนะคะว่าวิธีการคิดยังไงบ้างนะคะ ข้อที่2เนี่ยก็คือมาสำรวจกองทุนชราภาพของเรากันค่ะ ว่าเรามีกองทุนชราภาพเท่าไหร่บ้างนะคะ กองทุนชราภาพเนี่ยจะจ่ายเขาจะเรียกว่าชดเชยเขาเรียกว่าชดเชยการชราภาพ นั่นแปลว่าค่าชดเชยนี้มันจะจ่ายในวันที่อายุ 55 นะคะ หลายๆคนเข้าใจผิดว่าออกจากประกันสังคมแล้วนะคะ เราออกจากงานแล้วเราออกจากประกันสังคมแล้วจะได้เงินสมทบตรงส่วนนี้เลยยังไม่ได้นะคะ ได้ตอนอายุ 55 ทีนี้มาดูเกณฑ์นิดนึงนะคะว่ามันจะมีเกณฑ์การรับบำเหน็จแล้วก็บำนาญนะคะ เกณฑ์การรับบำเหน็จและบำนาญเนี่ยมีเส้นแบ่งเรื่อง 180 เดือนนะคะ 180 เดือนก็คือ 15 ปีนะคะ คือระยะเวลาในการสมทบเงินในกองทุนประกันสังคมนะคะ โดย 180 เดือนนี้จะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็ได้นะคะ สามารถที่จะสมทบต่อนับอายุเดือนต่อกันไปได้เลยนะคะ คำว่าต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันจะหมายถึงคนที่เคยทำงานมาตรา 33 มานะคะ ถ้าคนทำงาน 33 แล้วต่อ 39 มันนับอายุต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่บางคนอยู่ 33 แล้วก็ออกไปเลย ก็ไม่ได้อยู่ประกันสังคมต่อ ไม่ได้ส่งประกันสังคมต่อแล้วนะคะ แล้วอีกสัก 5 ปี 6 ปีกลับมาทำงาน แบบมีนายจ้างอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วกลับมาสมทบมาตรา 33 ต่อนะคะ อันนั้นน่ะจะนับอายุเดือนนะคะ ต่อเนื่องจากครั้งสุดท้ายที่เคยสมทบดังนั้นการนับ 180 เดือนนี้สามารถนับต่อเนื่องกันได้ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่เราไม่ได้สมทบเพราะว่าเราออกจากงานแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในมาตรา 39 นะคะ กลับมา 33 ก็นับอายุต่อได้นะคะ แต่การกลับมา 33 ต้องกลับมาก่อนอายุ 60 นะคะ ต้องกลับมาภายในอายุ 60 กลับหลัง 60 ไม่ได้นะคะ แล้วบางคนมีข้อสงสัยว่าถ้าเราอยู่เกิน 55 แล้วเนี่ยเรายังส่งม.33 ได้อยู่ไหมก็ถ้านายจ้างเรายังสมทบให้เราอยู่นะคะยังอยู่ในสัญญาว่าจ้างกันอยู่เราก็ส่งได้ในม.33 นะคะส่งได้ถึง 61 62 63 เลยนะคะก็อยู่ที่นายจ้างส่วนใหญ่นายจ้างเขาก็ จะมี limit ตามกฎหมายพื้นฐานนะคะว่าพื้นฐานเนี่ยเขาให้ 55 ก็เอาแค่ 55 แล้วส่วนใหญ่ก็จะผลักให้ลูกจ้างเนี่ยถึงแม้จะจ้างกันต่อเนี่ยก็จะให้กลับให้เข้าอยู่ม.39 นะคะไม่ค่อยมีบริษัทไหนที่สมทบม.33 ต่อให้ยาวหลัง 55 นะคะถ้ามีก็ถือว่าโชคดีไปถ้าไม่มีเนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือทุกคนจะอยู่ไปอยู่ที่ม.39 นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของการนับอายุต่อเนื่องนะคะก็กลับมาทบทวนเรื่องกองทุนชราภาพว่าเราจะได้รับบำเหน็จหรือรับบำนาญเนี่ยขึ้นอยู่เส้นแบ่งที่180 เดือนนะคะเส้นแบ่งอยู่ที่180 เดือนหมายความว่า ถ้าต่ำกว่า180 เดือนจะรับเป็นเงินบำเหน็จถ้าเกิน180 เดือนจะรับเป็นเงินบำนาญตั้งแต่180 เดือนนะคะจะรับเป็นเงินบำนาญไม่ได้เลือกได้นะคะว่าเกิน180 เดือนแล้วจะรับบำเหน็จหรือบำนาญต้องรับบำนาญเท่านั้นนะคะไม่ได้มีทางเลือกให้นะแต่ว่าถ้ากรณีเสียชีวิตนะคะแล้วเรายังไม่รับบำนาญนะคะเสียชีวิตก่อน นะคะในกระบวนใน process เนี้ยเสียชีวิตก่อนยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรับบำนาญก็จะจ่ายเป็นบำเหน็จให้ทายาทก็คือแปลว่าเงินกองทุนชราภาพเนี้ยมันยังมีสะสมและคำนวณอยู่นะคะแต่ว่าถ้าในวันที่ยังไม่ได้จ่ายเป็นบำนาญเนี่ยมันก็จะจ่ายกลายเป็นบำเหน็จให้ทายาทนะคะ ทีนี้เนี่ย ต่ำกว่า180เดือนเนี่ยต้องดูด้วยว่าเกิน1ปีหรือเปล่านะคะถ้าต่ำกว่า1ปีคือต่ำกว่า12เดือนสมทบต่ำกว่า12เดือนนะคะสิ่งถ้าเกิดลาออกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับจะเป็นเงิน สมทบกองทุนชราภาพคูณจำนวนเดือนที่เราสมทบไป นะคะที่เราเก็บบอกว่า450บาทเนี่ยก็คือ10เดือนสมมติ10เดือนก็คือ 4,500 แต่ก็ไม่ได้ทันทีค่ะได้ตอนอายุ55นะคะอย่าลืมไปรับกันนะคะได้ตอนอายุ55นะไม่มีผลตอบแทนด้วยนะคะถ้า1ปีไม่มีผลตอบแทนก็ไปรับตอน55แต่ถ้าเกิน12เดือนนะคะสมทบเกิน12เดือนแล้วไม่ถึง180เดือนรับเป็นบำเหน็จอยากรู้บำเหน็จเท่าไหร่นะคะก็เช็คได้โทรไป call center 1506นะคะแล้วก็ แจ้งเลขบัตรประชาชนเขาก็จะดูข้อมูลให้หรือเช็คจากเว็บก็ได้หรือเช็คจากแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้ทุกคนถนัดการใช้แอปในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ search คำว่าประกันสังคมเลยน่าจะเป็น sso นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันให้ลงแล้วก็ regis ด้วยเลขบัตรประชาชนอะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็จะมีข้อมูลเงินสมทบของเราขึ้นมาค่ะว่าเงินบำเหน็จตอนนี้เป็นเงินเท่าไหร่แล้วเราสมทบมากี่เดือนแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราพบว่าเราสมทบมาแล้วเกิน180เดือนนะคะก็พอ55ก็ไปรอรับบำนาญนะคะรอรับบำนาญวิธีคิดเงินบำนาญนะคะก็มีวิธีคิดว่าเขาใช้ 20% นะคะคูณกับ 20% นะคะคูณกับ ฐานเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะคะก็เนี่ยค่ะคือคีย์เลยค่ะว่าถ้า60เดือนสุดท้ายของการส่งประกันสังคมแล้วหยุดส่งเนี่ย ฐานเงินเดือนอยู่ที่ถ้าอยู่ม.33 มาตลอด60เดือนสุดท้ายก็แปลว่าคิดที่ 15,000 ถูกไหมคะ60เดือนแต่ถ้าเกิดในช่วง60เดือนสุดท้ายหรือ5ปีสุดท้ายเนี่ย ก่อน55อ่ะสมมติว่าทุกคนจะเริ่มรับบำนาญตอน55ถ้าเราไม่ได้รับบำนาญตอน55เรายังส่งต่อเราไปรับตอน60 61 62อันนั้นเนี่ยณจุดที่เราลาออกจากประกันสังคมก็ค่อยคิด60เดือนสุดท้ายย้อนหลังขึ้นมาแล้วมาดูว่า60เดือนสุดท้ายเนี้ย เป็นการรับเป็นการ สมทบในมาตรา33หรือ39ถ้าเรายังสมทบที่33ก็คือที่ 15,000 ที่60เดือนถ้า33ผสม39 33กี่เดือน39กี่เดือนก็ว่าไปเอาทุกเดือนมาเกลี่ยกันนะคะฐาน39คือ 4,800 นะคะฐาน33คือ 15,000 นะคะฐานก็จะไม่เท่ากันนะคะทำให้เงินสมทบเนี่ยไม่เท่ากันก็คือว่า จะมีโอกาสที่ถ้าเกิดเราเกษียณ60ปีสุดท้ายเนี่ยที่มาตรา39ทำให้เราอะได้การเงินที่คิดบำนาญชราภาพน้อยกว่านะคะน้อยกว่าตอนที่หยุดที่33นะคะหมายความว่าอันนี้ค่ะ60ปีสุดท้ายเนี้ยสมมติเราคิดที่ 15,000 นะคะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างเป็นภาพให้ดูนะคะ 20% ของ 15,000 สมมติว่าเราสมทบ180เดือนเป๊ะเลยนะคะแล้วเราก็55ตอนที่180เดือน 20% ของ 15,000 ก็คือ 3,000 บาท ก็จะได้เงิน 3,000 บาทต่อเดือนนะคะโดยทั่วไปอะค่ะมันก็ไม่มีใครสมทบ180 เดือนเป๊ะหรอกนะคะก็จะเกินกว่านั้นทีนี้เวลาเกินกว่านั้นเนี่ยเขาจะคิดว่าทุก12 เดือน12 เดือนคือ12 เดือนชนเดือนกันนะคะไม่ใช่ปีปฏิทิน ก็คือเป็นอายุเดือนของเรานี่แหละนะคะทุก12 เดือนจะมีตัวคูณเพิ่มให้ 1.5 นะคะตัวคูณเพิ่มให้ 1.5% ดังนั้นนะคะส่วนในการคิดเนี่ยก็คือว่า เราเอา จำนวนเดือนทั้งหมดอะค่ะ ลบ180 เดือนก่อน นะคะลบ180 เดือนออกก่อนแล้วเอาจำนวนที่เหลือส่วนต่างนั้นนะคะ มา หาร12มันจะได้เป็นจำนวนปีนะคะเศษปัดทิ้ง ดังนั้นเนี่ยสมมติว่า หาร12แล้วเนี่ยได้ 3.6 เงี้ยเราก็ปัดจุด6ทิ้งเราก็เอา3เนี้ยไปคูณ 1.5 ก็จะเป็น 4.5 แล้วเอา 4.5 เนี้ยไปบวกกับ 20 ดังนั้นก็กลายเป็น 24.5% คูณ 60 เดือนสุดท้ายที่เป็นค่าเฉลี่ยของเงินเดือนถ้าเกิดว่ามันคือ 15,000 ก็คือเป็น 24.5 คูณ 15,000 ก็จะกลายเป็นเงินเดือนนะคะของเราในตัวอย่างนะคะได้คำนวณเป็นตัวอย่างมาให้ว่าถ้าสมทบ15 ปีนะคะก็จะได้ 3,000 บาทต่อเดือนถ้าสมทบ25 ปีก็จะได้ 5,250 บาทต่อเดือนถ้าสมทบ30 ปีจะได้ 6,375 บาทต่อเดือนนะคะถ้าสมทบ35 ปีได้ 7,500 บาทต่อเดือนอันนี้สมมติฐานที่ อยู่ที่มาตรา33ตลอด นะคะไม่มี39ปนนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะมาดูต่อนะคะก็คือว่า ถ้าเกิดว่าในระหว่างที่เรารอเมื่อกี้ที่บอกว่าในระหว่างที่เรา ออกจากงานแล้วนะคะแล้วเราอาจจะไม่กลับเข้าประกันสังคมต่อแล้วเรารู้ว่าเรามีเงินบำนาญหรือบำเหน็จเนี่ยรอจ่ายอยู่นะคะก่อน55ถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตนะคะก่อน55ถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตในกรณีที่ ไม่ได้ดูนะคะว่าเราเข้าเกณฑ์บำเหน็จหรือบำนาญแต่ถ้าก่อน55เราเสียชีวิตเนี่ยเขาจะไปดูตรงกองบำเหน็จนะคะเขาจะดูกองบำเหน็จว่า15 ปีของขอโทษ ในรายการเงินสมทบอะค่ะเขาจะดูว่าเงินบำเหน็จเนี้ยเป็นยอดเงินเท่าไหร่แล้วเขาจะเอาเนี้ยจ่ายเป็นสินไหมนะคะเป็นเงินชดเชยให้กับทายาททีนี้ทายาทที่รับอะค่ะคือใครก็คือลำดับทายาทโดยธรรมนะคะลำดับทายาทโดยธรรมคือใครนะคะเขาก็พูดอธิบายเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มที่1นะคะถ้าเจอกลุ่มที่1จะไม่มีการจ่ายกลุ่มที่2นะคะกลุ่มที่1ประกอบด้วยบิดามารดานะคะคู่สมรสและลูกนะคะบิดามารดาเนี่ยมารดาเนี่ย เป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายแน่ๆอยู่แล้วนะคะแต่บิดาต้องเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายหมายความว่ายังไงก็คือว่าเป็น บิดาและบิดาที่จดทะเบียนสมรสกับมารดาเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะแต่ถ้าเป็นบิดาที่รับรองเราเป็นบุตรแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดานะคะ ไม่จัดว่าเป็นทายาทโดยธรรมนะคะ ทีนี้บิดามารดาคู่สมรสก็เป็นคู่สมรสจดทะเบียนนะคะคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสและบุตรนะคะก็คือถ้าเป็นบุตรของผู้หญิงเราถ้าผู้ประกันตนเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็ไม่ต้องพิสูจน์เรื่องลูกกันแล้วว่านี่คือลูกของเราแต่ถ้าผู้เอาประกันตนเป็นผู้ชายนะคะลูกเนี่ยก็ต้องดูอีกว่าลูกเนี้ยเกิดจากคู่สมรสจดทะเบียนไหมถ้าเกิดจากคู่สมรสจดทะเบียนก็เรียกว่าก็เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายถ้าเกิดจากคู่สมรสไม่จดทะเบียนเราได้เคยรับรองบุตรเขาไว้ไหมถ้าเรารับรองบุตรเขาไว้เขาก็เป็นทายาทโดยธรรมนะคะเอาเป็นว่ากลุ่มที่1เนี้ยมาตรวจสอบแล้วนะคะถ้าสำรวจว่ามีทายาทโดยธรรมที่อยู่ในกลุ่มที่1กี่ท่านก็ตามหารเท่าๆกัน นะคะหารเท่าๆกัน แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มที่1ไม่มีใครเลยนะคะไม่มีใครเลยต้องไม่มีใครเลยในกลุ่มที่1นะก็จะเริ่มไปจ่ายลำดับของกลุ่มที่2กลุ่มที่2จะจ่ายเป็นลำดับคือญาติสนิทตัดญาติห่างนะคะลำดับแรกของกลุ่มที่2ก็จะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดานะคะพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดา ถัดไปก็เป็นปู่ย่าตายายถัดไปก็ลุงป้าน้าอาก็เรียกว่าเจอลำดับไหนก็ให้ในลำดับนั้นแบ่งเท่ากันนะคะแล้วก็จะไม่จ่ายลำดับถัดไปแล้วนะก็เป็นการยกตัวอย่างนะคะในกรณีที่เราออกจากงานนะคะแล้วก็เราไม่ได้กลับเข้าประกันสังคมอีกนะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในข่ายรับบำเหน็จหรือบำนาญก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเสียชีวิตก่อน55นะคะก็จะมีเงินบำเหน็จส่วนนี้ให้กับทายาทให้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็มาดูในเรื่องของกรณีที่เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้รับบำเหน็จนะคะแล้วสมทบไม่ถึง180เดือน นะคะแล้วเราออกจากมาตรา33แล้วก็เรา ถ้าเราอยากจะนับให้อายุสมทบอะค่ะมันถึง180เดือนนะคะแล้วเราก็ต้องแล้วเราไม่แน่ใจว่าเราจะกลับมาสมัครงาน ใน39ขอโทษสมัครงานใน33อีกเมื่อไหร่นะคะแล้วเราอยากได้ค่ารักษาพยาบาลด้วยเราก็ต่อ39ไปเลยนะคะ สมทบมา33เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราสมัครภายใน6เดือนสมัครเข้า39นับอายุต่อ39ไปเลยนะคะพอต่อ39ไปเรื่อยก็นับอายุต่อไปมันก็จะถึง180เดือนจนได้แหละนะคะณวันที่39แต่ก็คือสิ่งที่ต้องเจอคือว่าวันที่เราออกจากประกันสังคมเพื่อขอรับเงินบำนาญเนี่ยมันจะคิดฐานที่ 4,800 ก็คือเป็น 20% บวกกับ 1.5% คูณจำนวนอายุที่เพิ่มขึ้นเกิน180เดือนแล้วก็คูณกับ 4,800 ไม่ใช่ 15,000 ทำให้เงินเดือนบำนาญชราภาพมันน้อยนะคะ เงินชราภาพมันน้อยแต่เงินบำเหน็จก็ไม่มีผลก็ตามการสมทบนั่นแหละนะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเราอยากให้กลับมาเป็นฐาน 15,000 อยากให้กลับมาเป็นฐาน 15,000 ก็คือว่า ทำยังไงก็ได้ค่ะถึงจะอยู่ใน39ก็ตามถึงอยู่ใน39นะคะ แล้วเราอยากได้ฐาน 15,000 เราต้องกลับไปเข้าระบบแบบมีนายจ้าง อย่างที่บอกนะคะต้องกลับเข้าระบบแบบมีนายจ้างที่อายุ60ก่อนอายุ60นะคะแล้วก็ต่อให้ได้5ปีมันก็คงไม่ได้แบบถึงขนาดออกแบบได้เป๊ะขนาดนั้นนะคะแต่ก็แค่ทราบเอาไว้ว่ามันมีช่องทางนี้อยู่นะคะเผื่อเราจะวางแผนให้มันได้แบบนั้นนะคะก็ได้นะคะเพราะเงินบำนาญชราภาพมันดูเหมือนไม่เยอะนะไม่กี่พันเองแต่ว่า ถ้ามันจ่ายตลอดชีวิตมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะยิ่งเราพูดกันตลอดเวลาว่าเราจะอายุยืนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยถ้ามันมีเงินเนี้ยจะ 3,000 5,000 ก็ตามแล้วตลอดชีวิตอะมันก็ดูแลเราได้พอสมควรเนาะก็อย่างน้อยก็ค่ายาค่าหมอค่า ใช้จ่ายน้ำค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยมันก็ยังช่วยได้นะคะ ยาประจำตัวเนาะจริงๆแล้วคือพอออกจากประกันสังคมเพื่อรับบำนาญชราภาพแล้วเนี่ยเราจะต้องไปใช้สิทธิ์บัตรทองแทนนะคะค่ารักษาพยาบาลยังมีอยู่แต่เป็นสิทธิ์บัตรทองนะคะก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ว่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้60สุดท้ายเป็นฐาน 15,000 ก็กลับไปเข้าไปในงานทำงานประจำถึงแม้ว่าจะอยู่39นะกลับเข้าไปก็ได้หรือว่าคนที่แต่ถ้าคนที่เคยอยู่33อะค่ะแล้วออกไปแล้วแล้ววันหนึ่งกลับเข้ามาทำกันนับอายุต่อแค่นั้นเองนะคะ ก็กลับมาเป็นช้อยนี้ค่ะว่าในวันที่เราอยู่33เนี่ยแล้วเราเข้าข่ายรับบำนาญชราภาพแล้วเงินบำเหน็จมันไม่ต้องคิดมันไม่ต่างกันแต่ถ้าเข้าข่ายรับบำนาญชราภาพแล้วเนี่ยณ33นะคะเราก็คิดว่าไม่กลับมาทำงานประจำอีกแล้วนะคะ ควรจะจบที่33เลยไม่ควรต่อ39แล้วก็ไปหาทางใช้ค่ารักษาพยาบาลช่องทางอื่นเอาใช้บัตรทองหรือบัตรสุขภาพอะไรก็ตามไม่ควรต่อ39นะคะแนะนำว่าไม่ควรต่อ39เพราะว่า มันจะทำให้ฐานการคิดเงินเดือนเราน้อยนะคะแต่ว่าถ้าสุขภาพเราไม่ดีนะสุขภาพเราไม่ดีแล้วเราก็คุ้นเคยกับการรักษาประกันสังคมมีหมอประจำแล้วมียาประจำอยู่ต้องรักษาต่อเนื่องอันนั้นไม่มีทางเลือกแล้วค่ะก็ ต้องใช้39แน่นอนไม่ต้องสนใจเรื่องบำนาญชราภาพแล้วนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ก็มีข้อแนะนำอีกเพิ่มเติมนะคะว่ากรณีที่มันมีคำถามนี้ค่ะว่าคนที่ ทำงาน33มาถึง55นะคะแล้วก็จริงๆแล้วยังไม่ได้เกษียณจากบริษัทแล้วบริษัทเนี่ยเกษียณ60แต่ว่าด้วยกฎหมายบริษัทเขาก็บอกว่าเขาก็จ่ายสมทบ33ให้แค่55นะคะ ยังทำงานอยู่ที่เดิมต่อเขาก็จะย้ายเราจาก33ไป39นะคะถ้าเราไม่อยากเสียเรื่องฐานเงินเดือนนะคะให้ทำเรื่องออกตอนที่ออกจาก33ตอน55ค่ะให้ทำเรื่องขอรับบำนาญก่อน เมื่อเราขอรับบำนาญแล้วเนี่ยเขาจะคิดบำนาญที่เบสของเงินเดือน 15,000 5 ปีเนี้ยออกมาแล้วก็รับบำนาญสักเดือน2เดือน3เดือนรับถึง5เดือนก็ได้เพราะว่าเรากลับเขามีเวลาให้เรากลับ39ภายใน6เดือน นะคะและใน6เดือนที่เรากลับยังไม่กลับ39เนี่ยเราอยู่เฉยๆเนี่ยก็ยังคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอยู่ก็ไม่ได้เสียอะไรโดยทั่วไปเขาจะเลิกรับบำนาญไป5เดือน แล้วก็เดือนที่6ก็หยุดรับบำนาญแล้วกลับเข้า39พอเริ่มรับกลับ39บำนาญก็หยุดจ่ายแล้วก็รัน39ไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งอะค่ะอาจจะ61 62เลยก็ตามเนี่ยที่เกษียณจริงๆแล้วอยากขอรับบำนาญแล้วออกจาก39วันนั้นนะคะเขาไม่ได้คิดที่ 4,800 นะเขาจะคิดที่เรทเงินเดือน 15,000 ที่เคยขอรับตอน55นี่แหละแล้วบวกอายุงานเพิ่มให้อีก ที่ต่อไป6ปี7ปีเนี่ยบวกคูณ 1.5 เพิ่มให้อีกนะคะก็จะได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นและฐานเงินเดือนเดิมอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะบอกทุกท่านมากเลยนะคะซึ่งอันนี้เจ้าที่ประกันสังคมเขาก็แนะนำด้วยนะคะถ้าทั้งหมดในคลิปนี้สงสัยตรงไหนถามเกตท้ายคลิปได้นะคะ inbox มาก็ได้หรือว่า1506ค่ะ call center ตอบดีมากลองโทรมาหลายครั้งแล้วนะคะ24ชั่วโมงด้วยนะคะก็ลองดูนะคะสายด่วนประกันสังคมค่ะ ก็ทั้งหมดที่พูดมานะคะคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็การมีบำนาญนะคะจะมากจะน้อยก็ดีทั้งนั้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เรื่องของการเก็บออมเงินของเราด้วยนะคะก็คืออันนี้มันไม่ได้พออยู่แล้วนะคะไม่ได้เพียงพออยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยเก็บนอกระบบเข้าไปอีกนะคะเสริมเข้าไปแล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างรายได้ประจำหลังเกษียณนะคะอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยได้นะคะที่แนะนำก็คือประกันบำนาญนะคะประกันบำนาญก็ช่วยได้นะคะ สุดท้ายฝากอีกนิดนึงค่ะนะคะเรื่องของการสมทบแล้วก็แต่ละปีแต่ละปีที่จะได้รับเงินบำเหน็จนะคะ แต่ละปีที่เราสมทบเข้าไปนะคะณสิ้นปีมันจะมีการคิด ดอกเบี้ยผลตอบแทนให้ด้วยนะคะซึ่งเป็นดอกเบี้ยประกาศเนาะว่าปีนี้ให้เท่าไหร่ 2% 30% แล้วก็ว่าไป ลงในแอปโทรศัพท์จะมีบอกค่ะว่าณปีนั้นน่ะคิดผลตอบแทนเงินสมทบเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะแต่เขาอะจะคิดเงินสมทบณปีที่มีการสมทบ นะคะแปลว่าถ้าสมมติเราออกจากงานแล้วแล้วเราก็ไม่สมทบอะไรเพิ่มเงินของเราที่อยู่ในนั้นนะคะมันจะไม่โตไปกว่านั้นแล้วนะคะก็คือยอดนั้นเลย แต่แค่รอรับ55นะคะก็คือเขาจะให้ดอกเบี้ยเฉพาะปีที่มีการจ่ายสมทบเท่านั้นอันนี้ฝากไว้นะคะเพราะมีคนมีคำถามว่าเอ๊ะเห็นยอดเงินนี้มันนิ่งๆอยู่เนี่ยมันจะเพิ่มอีกไหมถึง55มันไม่เพิ่มแล้วนะคะแต่ถอนไม่ได้นะต้องรอ55ก่อนนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแล้วก็จะนำเรื่องของสาระดีๆในเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลมาฝากต่อไปในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะคะ ท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify Podbean Google Podcast Apple Podcast โดย search คำว่าเกตุ พิชญาภัฐฐ์เงินทองต้องวางแผนค่ะ ท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะ ก็สามารถติดตามได้กันใน Blockdit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผน แล้วพบกัน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ